สวัสดีจ้า พามาเก็บผักกูด มันยอบไปแล้วหว่างหนึ่งเนี่ย มันเกิดมาใหม่ มันออกนี่ รอยมันยอบไปน่ะ มันหนาว คราวนี้มันเลยเกิดมาใหม่จ้ะ ก็เลยได้กิน นี่ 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 มาเด้อ มาเด้อ ผักกูด จ้ะ จะเก็บให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ บางคนยังไม่ทันรู้จัก นี่ นี่จ้า ใสๆ เกลี้ยงๆ อย่างนี้เลยเด้อ ยอดมันน่ะ เก็บ หักดังปั๊วปั๊ว น่ะ นี่จ้า มันจะเป็นยอดเขียว เขียวยกๆ เนาะ กำลังอร่อยเลยจ้ะ นี่ นะจ้ะ เต็มไปหมดเลย ขับรถผ่านไปผ่านมาตั้งเป็นสิบๆ ปี ไม่รู้ว่ามันคือผักกูด ผักกูด ผักกูด ก่อนจะกินก็อย่าลืมทำให้สุกก่อนเด้อจ้า
ใช่
ถ้ากินดิบเดี๋ยวจะท้องเสีย ก็แล้วแต่คนดอกหวา แต่ว่าสำหรับฉันนะ ฉันคางเหลืองมาแล้วหนึ่งครั้ง <laughs> ลวกสุกๆ ดิบๆ แบบว่ายำ โอ้ย กินอย่างอร่อย จักพักหนึ่งแค่นั้นแหละแกเอ้ย เกือบตาย สองคนกับไอ้อ้อมแต่ก่อน <laughs> ตอนรู้จักกินใหม่ๆ นะ นี่จ้า ผักกูดเด้อ ผักกูดฝรั่งจ้า เป็นดงเลยนู่นน่ะ